สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แป้งร่ำฟาร์มควายงามถิ่นภูไทยจังหวัดสกลนครนะคะ พบกับบรรยากาศท้องทุ่งทุ่งนาบ้านเราบรรยากาศดีมากนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวนาปังรวงข้าวก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เดือนหน้าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มฝั่งนู้นกันนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศในฟาร์มกันได้เลยนะคะ
แนะนำแม่พันธุ์หน่อยครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำแม่พันธุ์ในฟาร์มนะคะแม่แม่พันธุ์ประจำฟาร์มนี่เราก็นำเข้ามาหลายสายเหมือนกันนะคะอย่างเช่นเอ่อ เบิ้มพันล้านอย่างเงี้ยเราเราก็อยากจับแถวอ่าอีสานเราเนี่ยมาลองดูเนาะเบิ้มพันล้านเนี่ยก็จะนำเข้ามาสองแม่นะก็สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบมีอยู่สองแม่แต่สองแม่เนี่ยเราก็ได้บีบใส่เพชรสยามไว้ก่อนเพื่อที่เพราะว่าตอนตอนนั้นน่ะ แม่พันธุ์สองตัวเนี้ยก็เป็นสาวแล้วแต่เหนือเมฆเพิ่งจะปีสามเดือนปีสี่เดือน <laughs> ยังขึ้นผสมไม่ได้เราก็เลยลองใส่น้ำเชื้อเข้าไปสองหลอดดูก็ปรากฏว่าก็ออกออกมาก็ได้ตัวเมียทั้งสองเนาะแล้วก็น่าจะคิดว่ารอบเนี้ยก็จะเอาขึ้นใส่เหนือเมฆนะคะ แต่ก็มีช้างอุทัยนะคะที่นำเข้ามาก็หลายสายเหมือนกันตอนนี้ก็ได้ลูกแล้วนะคะเราเราก็บีดกับเพชรสยามเหมือนกันแล้วก็ อ่า มันจะมีอยู่หนึ่งตัวนะคะ <laughs> เอ้ยมีอยู่สองตัว อ่าสายเบิ้มแล้วก็สายก้าวเจริญเนาะที่เป็นแม่พันธุ์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้คือท้องไม่รู้ตัว ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วว่า อันนี้คือคือเหนือเมฆได้ประมาณสองปีสามเดือนเนาะ ก็เห็นว่าแอบทับกันอยู่แต่อีกตัวหนึ่งไม่รู้เลยพอเราจะมาทำสาวแล้วตรวจดูว่าท้อง เราก็ตกใจเอาท้องได้ยังไงเรายังไม่เคยผสมสรุปแล้วก็ต้องคือลูกเหนือเมฆ นะคะเดี๋ยวลองเข้ามาชมดูนะก็ลูกเหนือเมฆนี่เพิ่งเกิดได้สี่เดือนจะสูงจะสูงเท่าแม่แล้ว ก็คือแข้งขาเล็บเล็บทรงเขาได้พ่อมาเต็มๆแล้วที่สำคัญนะคะก็คือเหนือเมฆเนี่ยลองลองแบบแอบทับควายในคอกของเราเนี่ยลูกแจกลูกออกมาได้ตัวเมียทั้งสองตัวเลยเนี่ยถือว่าแบบ เป็นผลลัพธ์ที่ดีสำหรับฟาร์มเรานะคะ อยากอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย เข้ามาชมเดินเล่นๆดูก็ได้ค่ะ เพราะว่าแม่พันธุ์ในฟาร์มของเราเนี่ยมีหลายสายมากนะคะ มีตั้งแต่สายที่พัฒนาแล้วหรือสายกำลังพัฒนาอย่างเงี้ยนะ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้น เดี๋ยวลองมาชมดูกันนะคะ อยากให้เกษตรกร ละแวกเรานะคะ พัฒนาอย่างจริงจังนะคะ จะได้ทั้งควายงามและควายยักษ์ในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนะคะก็ไม่มีอะไรจะฝากก็ฝากพี่น้องเอ็นดูฟาร์มเล็กๆด้วยนะคะ ที่ตั้งใจพัฒนาอย่างจริงจังนะคะ เรื่องควายงาม บวกยักษ์นะคะ ก็คืออนาคตก็จะได้ทั้ง ใหญ่และงามเนาะทุกคนก็อยากได้อย่างนี้ แป้งเชื่อว่าทุกคนอยากได้อย่างนี้ ฝากติดตามนะคะ แป้งร่ำฟาร์มควายงามถิ่นถิ่นภูไทยนะคะ ผ่านช่องทางนะ Facebook นะคะ Facebook ส่วนตัวแป้งร่ำควายไทยไก่ชนนะคะ สามารถพิมพ์จิ้มเข้าไปเลยเลยค่ะ แป้งร่ำควายไทยไก่ชนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะคะ แป้งร่ำฟาร์มควายงามถิ่นภูไทยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง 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 หก นะคะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง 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 หก นะคะอ่าแล้วก็ค้นหาจากไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะคะ พิกัดฟาร์มนะคะ แป้งร่ำฟาร์มควายงามถิ่นภูไทยนะคะ อยู่ที่บ้านหนองเดิน ตำบลช้างมิ่ง อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนครนะคะอ่าอยู่ระหว่างทางไปสกลและอุดรธานีก่อนถึงอำเภอพังโคนนะคะ อยู่ระหว่างกึ่งกลางอำเภอพรรณานิคมกับพังโคนนะคะ วิ่งเส้นถนนนิตโยนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จะเจอฟาร์มอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ เข้ามาไม่ไกลมากไม่ลึกนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนา สวยงามค่ะ อยากให้พี่น้องได้มาเที่ยวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนอันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะที่ให้ควายกินกินแล้วโตใหญ่แห้งโปรตีนโปรตีนหลายเนาะจ้ะเนาะผู้ใดอ่ากินได้ทั้งงัวทั้งควายเด้อจ้ะเบิ่งน้องปูเป้สิให้เบิ่งผู้ใดอยากให้ควายอ้วนควายงามแล้วก็โตใหญ่ก็ต้องกินกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะเอาบักลากิน ทำนี่เขาบ่อิ่มเนาะพี่น้องก็ตักอีก นี่ค่ะ